สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ด้านหน้านี้เลยสวยมากๆ น้องปายอยากจะบอกว่าสวยจริงๆค่ะ เสมาบูชาครูนะคะ เหรียญเสมาบูชาครูหลวงพ่อกวยนะคะ ออกวัดเดิมบาง ออกวัดเดิมบางนะคะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ขอเป็นแบบเปิดกล่องเลยนะคะ เปิดกล่องมาแล้วอัดเลย <laughs> เนื่องจากว่าโต๊ะไม่มีแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่าสวยมากๆเลย เดี๋ยวน้องปาจะพาไปชมว่าน้องปาเหลือรายการไหนกันบ้าง สวยมากๆ สวยจริงๆ อ่ะดูค่ะ บล็อกนะคะ คมชัดมากๆ สวยมากๆเลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ สวยจริง ช่วงนี้ราคานะคะที่หลวงพ่อกวยเนาะ ราคาของหลวงพ่อกวยนะคะ อยากจะบอกว่าแพงมาก ราคาขึ้นมากๆเลยนะคะ เหรียญนี้สวยมากๆเลย นี่ รายการที่เก้านะคะ เป็นสวยๆ ดูดิผิวแบบวิ้งวิ้งเลยอะ สวยดีค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งเหรียญนะคะเป็นเนื้อสัตตะโลหะนะคะ เป็นเนื้อสัตตะโลหะดูด้านหลัง สวยมากค่ะ หนุมานสวยจริงๆ งานดีงานละเอียดมากๆ สวยคมชัดค่ะ รุ่นนี้นะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ฉลองครบวาระนะคะ ห้าสิบ ปีเนาะ อันนี้เป็นรายการที่หก เนื้อสัตตะโลหะนะคะ สามกษัตริย์ เนื้อ สามเค ถือว่าจัดสร้างเป็นที่ระลึกบูชาครูนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญยกช่อฟ้าวัดเดิมบาง ฉลองครบวาระ ห้าสิบ ปี วัตถุประสงค์นะคะ รุ่นนี้ก็สร้างโรงครัวเนาะ สมทบทุนนะคะ สร้างโรงครัวห้องน้ำ ห้องสุขานะคะ ภายในวัด เนื้อนี้ก็สวยอ่ะ สวยนะคะ เป็นเนื้อสัตตะโลหะนะคะ ไม่ใช่เนื้อเงินนะ เป็นเนื้อสัตตะโลหะค่ะ เราอาบเงินลงยาราชาวดี รายการที่เจ็ด เป็นเนื้อสัตตะโลหะนะคะ อาบเงินลงยาราชาวดี สวยมากๆ ก็มีหลากหลายเนื้ออยู่นั้น ทางร้านยังมีหลากหลายเนื้ออยู่นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจเนี่ยแจ้งน้องปาได้เลย ตอนนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่มี Facebook นะคะ เข้าไปกดถูกใจนะคะ แฟนเพจนะ โกดังมหาเวทได้เลยค่ะ ทางร้านนะคะ เปิดแฟนเพจใหม่นะคะ เป็นเกี่ยวกับวัตถุมงคลพร้อมส่งเนาะ ของที่มีภายในร้านเกจิมหาเวทนะคะ เป็นแฟนเพจที่ชื่อว่าโกดังมหาเวท เข้าไปกดติดตามกดถูกใจได้เลย สวยมากรายการที่สิบนะคะ เป็นเนื้อสตะโลหะผิวรุ้งค่ะ รุ้งวิบวับวิบวับเลย ความรุ้งเนี่ยแตกต่างกันนะ เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะได้รุ้งน้อยรุ้งมาก แตกต่างกันนะคะ น้องปาไม่รู้แหละว่าใครจะได้รุ้งน้อยรุ้งมากนะคะ ไม่ได้คัดไม่ได้เลือกเนาะ ก็มีอะไรกันอีกบ้าง มีรายการที่เป็นรายการชุดกรรมการด้วย เป็นกล่องๆนะคะ สีขาวๆ เป็นรายการชุดกรรมการ หนึ่งชุดกรรมการเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่เหรียญค่ะ มีปีกเครื่องบิน อ่า โรงยาราชาวดีนะคะ แล้วก็มีทองลำอู่โรงยาราชาวดี สัตตโลหะโรงยาราชาวดี แล้วก็มีมหาชนวนไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดในรุ่นนะคะ รุ่นนี้เสมาบูชาครูเนี่ยมีตะกรุดโภคทรัพย์นะคะ หลวงพ่อกวยด้วย ขนาดห้านิ้วค่ะ ก็พอกผงนะคะ ว่านลงรักแล้วก็จานยัน สวยงาม ตะกรุดก็สวย คือทั้งรุ่นนะคะ ทำออกมาสร้างออกมาได้สวยงามมากๆนะคะ ทำเพื่อถวายครูบาอาจารย์เนาะ สร้างเพื่อครูบาอาจารย์ก็ต้องทำงานออกมาให้ดีนะคะ สวยมากๆเลย เหรียญก็สวย ตะกรุดก็สวยค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ น้องปาได้เลย ขอบพระคุณค่ะ